ขั้นตอนการกรอกข้อมูลทรัพย์ประเภทรถยนต์ผู้ใช้ระบบ Maker ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหักประกันทางธุรกิจให้ Maker คลิกเมนูจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจเลือกเมนูย่อยบันทึกคําขอจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจค่ะท่านจะพบกับหน้าจอคําขอจดทะเบียนสัญญาหลับประกันหน้าจอรูปนี้ หน้าจอผู้ให้หลักประกันและหน้าจอผู้รับหลักประกันตามลำดับโดยสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจไปที่คู่มือสื่อการเรียนการสอนและไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจ Maker ค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอ ผู้บังคับหลักประกันไม่ต้องระบุผู้บังคับหลักประกันเนื่องจากไม่ได้นำกิจการมาเป็นหลักประกันค่ะจากนั้นให้ท่านคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอหลักทรัพย์ให้เมเกอร์เลือกข้อมูลหลักทรัพย์เป็นประเภทรถยนต์จากนั้นระบบจะแสดงหัวข้อรถยนต์ให้เมเกอร์คลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะ เมเกอร์ Maker, สามารถเลือกรถยนต์ได้2วิธีค่ะวิธีแรกคือเพิ่มกลุ่มรถยนต์โดยมูลค่าทรัพย์สินและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันของกลุ่มจะเป็นตัวกำหนดมูลค่าทรัพย์สินและจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันของทรัพย์สินภายในกลุ่มค่ะวิธีที่2คือเพิ่มรถยนต์แบบแยกเครื่องยนต์ค่ะซึ่งในที่นี้เราจะเลือกแบบ เพิ่มรถยนต์แบบแยกเครื่องยนต์ค่ะระบบจะแสดงรายละเอียดรถยนต์จากนั้นให้เมเกอร์กรอกรายละเอียดรถยนต์ที่ท่านนำมาเป็นหลักประกันค่ะคลิกเลือกประเภทการมีทะเบียนกรณีเลือกประเภทมีทะเบียนกรอกหมายเลขทะเบียนรถยนต์โดยให้กรอกตามคำแนะนำค่ะคลิกเลือกจังหวัดที่จดทะเบียนระบุวันที่จดทะเบียนรถยนต์ โดยคลิกที่ไอคอนปฏิทินด้านขวามือของท่านค่ะคลิกเลือกชนิดสาระประเภทรถยนต์กรอกยี่ห้อกรอกเลขตัวถังกรอกเลขเครื่องยนต์ค่ะและกรอกมูลค่าตามสกุลเงินจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันกรอกช่องมูลค่าตามสกุลเงินหากอัตราแรกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินบาทช่วงอัตราแรกเปลี่ยนจะเท่ากับ1บาทค่ะถ้าเลือกสกุลเงินอื่น จะต้องระบ,บุอัตราแลกเปลี่ยนค่ะจากนั้นให้ท่านนำเมาส์คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งจะเห็นได้ว่าช่องมูลค่าตามสกุลเงินและช่องจำนวนเงินที่เป็นหลักประกันจะต้องมีมูลค่าเท่ากันค่ะจากนั้นให้เมเกอร์เลือกข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินโดยคลิกเพิ่มรายการด้านขวามือของท่านค่ะคลิกเลือกเจ้าของทรัพย์สินจากนั้นคลิกบันทึกกรณีมีเจ้าหนี้บริมสิทธิล์ลายอื่นให้เมเกอร์ คลิกเลือกประเภทเจ้าหนี้บริลิทธสิ์ลายอื่นซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลกรณีเลือกประเภทเจ้าหนี้บริลิทธสิ์ลายอื่นเป็นบุคคลธรรมดาคลิกเลือกสัญชาติกรณีเลือกสัญชาติไทยให้กรอกเลขประจําตัวประชาชน13หลักและกรอกข้อมูลตามที่กําหนดค่ะถ้าเลือกสัญชาติอื่นให้กรอกข้อมูลแสดงตัวตนตามที่กําหนดจากนั้นคลิกบันทึก และคลิกตกลงเพื่อยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะกรณีเลือกประเภทเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์ลายอื่นเป็นนิติบุคคลให้เมเกอร์ maker, เลือกประเภทนิติบุคคลกรณีนิติบุคคลในการกำกับดูแลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้กรอกเลขทะเบียนนิติบุคคล13หลักระบบจะดึงข้อมูลนิติบุคคลมาแสดงให้อัตโนมัติค่ะแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลอื่น จะต้องกรอกข้อมูลทั้งหมดจากนั้นคลิกบันทึกและคลิกตกลงเมื่อกรอกรายละเอียดรถยนต์ครบถ้วนแล้วให้คลิกบันทึกระบบจะขึ้นเตือนว่าข้อมูลใดไม่ถูกต้องหากข้อมูลที่นำมาจดทะเบียนไม่ถูกต้องค่ะคลิกยกเลิกหากต้องการแก้ไขข้อมูลหรือคลิกตกลงหากต้องการดำเนินการต่อค่ะและคลิกบันทึกระบบจะแสดงข้อมูลแจ้งเตือน หากรถยนต์นั้นได้เคยนำมาจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจแล้วค่ะหากต้องการตรวจสอบคลิกยกเลิกและสามารถตรวจสอบได้ที่วันที่บุริมสิธิ์ในสัญญาอื่นเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้คลิกบันทึกและคลิกตกลงเพื่อยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะและคลิกปุ่มถัดไปได้เลยค่ะท่านจะพบกับหน้าจอนี้ที่ประกันการชำระ หน้าจอเหตุบังคับปรับประกันและหน้าจอผู้ชำระค่าธรรมเนียมตามลำดับท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจคู่มือการเรียนการสอนและไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจเมเกอร์ Maker ได้เลยค่ะเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วและเมเกอร์ได้ยืนยันการทำรายการ ส่งคำขอให้เชเกอร์ตรวจสอบแล้วจากนั้นให้เชเกอร์ล็อกอินเข้าสู่ระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจเพื่อตรวจสอบคำขอทีเมเกอร์ส่งคำขอมาให้ตรวจสอบค่ะท่านสามารถดูวิธีการกรอกข้อมูลได้ที่หน้าจอหลักระบบจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจคู่มือการเรียนการสอนหลับไปที่การจดทะเบียนสัญญาหลักประกันทางธุรกิจเชเกอร์ได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำคำขอของระบบจดทะเบียนสัญญาหลับประกันทางธุรกิจประเภทรถยนต์ค่ะ